สวัสดีครับชาวไซก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอผมเหมือนเดิมนะครับตรงนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลเน้นๆแน่นๆวันละสามคู่เรามาเจอกันตรงนี้ทุกวันนะครับแล้วยิ่งช่วงนี้ช่วงยูโร สองพันยี่สิบสี่ รับรองนี้ผมขนมาจากยูโร สองพันยี่สิบสี่ ทั้งหมดแน่นอนนะครับโดยคู่แรกไปเริ่มที่เวลาห้าทุ่มตรงไปดูเกมที่กลุ่ม E กันนะครับไปดูยูเครนครับทีมอันดับสี่วันนี้จะเจอกับทางเบลเยียมทีมอันดับสองโดยคู่นี้ไม่เคยมาเจอมาก่อนในประวัติศาสตร์ฟุตบอลนะครับไปดูที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับยูเครนเนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับเกมล่าสุดเอาชนะสโลวาเกียมา สองหนึ่ง ครับส่วนทางเบลเยียมชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเอาชนะโรมาเนียมา สองศูนย์ บ่อๆนะครับมาดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับวันนี้ยูเครนเกมรุกจะมีทางอาร์เตมดอบบิกกับทางอันเดรยาโมเลนโกนะครับส่วนทางเบลเยียมเนี่ยจะเป็นทางเชเรมี่โดกูครับลากเลยนะฮะโดยหน้าเป้าจะเป็นทางโรเมลูลูกากูครับก็ต้องบอกว่ายูเครนเนี่ยมีแค่สามคะแนนนะครับสถานการณ์ยังคงน่ายังต้องบอกว่าสุ่มเสี่ยงนะครับแต่ถ้า จะวัดกันจริงๆวันนี้ค่อนข้างจะมาเป็นรองทางเบลเยียมครับเพราะว่าเบลเยียมมีสามแต้มเหมือนกันนะครับแต่ว่า คุณภาพพวกเขาสูงกว่านะครับแล้วก็ถ้าเมื่อไหร่ที่มีเท่าไหร่ทุ่มเทใส่ไปหมดเนี่ยผมมองว่าน่ากลัวมากๆสำหรับยูเครนเพราะฉะนั้นผมมองว่าด้วยความเด็ดขาดครับผมมองว่าเบลเยียมดีกว่าน่าจะบดเอาชนะยูเครนได้ในท้ายที่สุดสองประตูต่อหนึ่งครับ คู่ที่สองไปที่เวลาตีสองนะครับไปดูเกมที่กลุ่ม F กันไปดูเช็คครับทีมอันดับสามครับวันนี้จะเจอทางตุรกีทีมอันดับสองโดยคู่ที่เจอมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นตุรกีเอาชนะสองประตูต่อหนึ่งครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับ เช็คเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเสมอจอร์เจียมาหน้าเขกกะโหลก หนึ่งหนึ่ง นะครับส่วนทางตุรกีชนะหนึ่งเสมอสามเออเสมอเสมอหนึ่งแพ้สามครับเกมล่าสุดก็แพ้โปรตุเกสมา สามศูนย์ ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับ เช็คเนี่ยวันนี้เกมรุกจะมีทางอดัมโฮเชกกับทางพาทริกชิกนะครับซึ่งต้องมาลุ้นกันว่าจะได้ลงหรือเปล่านะครับส่วนทางตุรกีเนี่ยตรงกลางอาดากูแลครับแล้วหน้าเป้าจะเป็นทางบาริสอัลเปอร์ยูมาชครับ ก็ต้องบอกว่าเช็คเนี่ยต้องพยายามมากนะครับเพราะว่ามีแค่แต้มเดียวนะครับต้องพยายามมากกว่านะครับ คงจะเปิดเกมรุกใส่ทางตุรกีเต็มสูบแต่ว่าผมมองว่าตรงนี้เสี่ยงมากๆเพราะตุรกีเนี่ยโอกาสสดใสกว่านะครับมีตุนไว้แล้วสามคะแนนนะครับวันนี้คงมาแบบรัดกุมแล้วก็รอสวนกลับซึ่งโอกาสตรงนี้แหละครับผมมองว่าโอกาสปล่อยมันน็อกของตุรกีมีค่อนข้างจะสูงและผมมองว่าตุรกีจะเฉือนเอาชนะเช็คได้ในท้ายที่สุดสองประตูต่อหนึ่งครับ คู่สุดท้ายในตีสองเหมือนกันนะครับในกลุ่ม F เหมือนกันไปดูจอร์เจียครับทีมอันดับสี่วันนี้จะเจอทางโปรตุเกสทีมจ่าฝูงนะเข้ารอบไปแล้วนะครับโดยคู่ที่เจอมาเกมล่าสุดปี สองพันแปด เป็นโปรตุเกสเอาชนะ สองศูนย์ นะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับ จอร์เจียชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเสมอเช็คมา หนึ่งหนึ่ง ส่วนทางโปรตุเกสชนะสี่แพ้หนึ่งนะครับเกมล่าสุดก็เอาชนะตุรกีมาสบาย สามศูนย์ ครับไปดูในตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับ จอร์เจียริมเส้นแน่นอนนะครับคุยชาควารัสเคเลียลงสนามแน่นอนนะครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางจอร์จอร์จมิคาลตัสเซ่ครับส่วนทางโปรตุเกส ตรงกลางเป็นเปโตรเนโต้นะฮะแล้วก็หน้าเป้าจะเป็นทางเดียโก้โชต้าวันนี้จะ rotation หน่อยนะครับก็ต้องบอกว่า จอร์เจียไม่มีทางเลือกอื่นนะครับวันนี้ต้องชนะสถานเดียวแต่โชคร้ายเหลือเกินที่จะต้องมาเจอคู่แข่งอย่างโปรตุเกสครับของแข็งมากครับเพราะว่าโปรตุเกสเนี่ย แม้จะ rotation ยังไงก็ตามแต่พวกเขาเข้ารอบไปแล้วนะฮะแต่คุณภาพผู้เล่นยังสูงกว่าทางจอร์เจียค่อนข้างจะมากครับแล้ววันนี้คงเน้นแต่ตัดผลนะครับแม้ว่าจอร์เจียจะมาสู้ตาย แต่โปรตุเกสก็คงจะไม่ยอมเสียสถิติง่ายๆครับเต็มที่ผมมองว่าโปรตุเกสชนะแต่คงได้แค่เฉือนครับผมมองว่าโปรตุเกสจะชนะจอร์เจียได้แบบสุดมันสองประตูต่อหนึ่งครับ สรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับยูเครนครับจะแพ้ทางเบลเยียม หนึ่งสอง ครับคู่ที่สองครับเช็คครับจะแพ้ทางตุรกี หนึ่งสอง และคู่สุดท้ายครับจอร์เจียก็จะแพ้โปรตุเกสหนึ่งประตูต่อสองเหมือนกันครับ แล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support การเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซด์ก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมและขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอทุกคนโชคดีแล้ววันนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ